คนไทยป่วยเป็นโรคมะเร็งวันละ 381 คน หรือเกือบ 140,000 คนต่อปี 1 ใน 5 อันดับมะเร็งที่คนไทยเป็นมากที่สุด คือมะเร็งลำไส้ใหญ่ ซึ่งเกิดจากการขับถ่ายที่ผิดปกติทำให้หลายคนวิตกกังวลเกี่ยวกับการใช้ชีวิต เมื่อมีอาการที่คล้ายกับว่าจะเสี่ยงเป็นโรคร้าย อยากให้คุณกัสเล่าอาการให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำไมถึงได้คิดว่าตัวเองเป็นโรคร้าย
เรื่องมันเริ่มต้นมาจากว่ากัสเนี่ยไม่ถ่ายติดกันเลย 7 วัน เข้าห้องน้ำทีนี่ใช้เวลานานมากก็คือเบ่งกันสุดฤทธิ์สุดเดชค่ะ กัสก็เลยไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะจนมาเจออันนี้ GlowX Fiber Fit แล้วในข้อมูลเนี่ยเขาก็บอกอีกด้วยว่ามันสามารถช่วยให้เราขับถ่ายได้ภายใน 8 ชั่วโมงเนาะ แล้วมันยังดื่มง่ายพกพาไปไหนก็สะดวกด้วยอะค่ะ กัสก็เลยต้องลองแหละ
ทานแล้วเห็นผลยังไงบ้างคะ
โอ้โห เปลี่ยนชีวิตเลยก็คือมันไม่มีอีกแล้วว่านั่งห้องน้ำนานๆอะพุงที่ป่องอะมันยุบไปเลยอะค่ะ พอมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ
หากคุณต้องการตัวช่วยในการปรับสมดุลลำไส้ในระยะยาว ต้อง GlowX FiberFit ซึ่งมีการทำงานร่วมกันของไฟเบอร์ละลายน้ำ ไฟเบอร์ไม่ละลายน้ำ พรีไบโอติก และโปรไบโอติก ซึ่งมีชื่อเรียกรวมกันว่า 4 Synergist เป็นนวัตกรรมใหม่ในการที่จะดูแลหุ่น ดูแลรูปร่าง ดูแลสุขภาพให้กับคุณ และนี่คือ glowx FiberFit ค่ะ